เฮ้ยน้องลองต่อยพี่หน่อยดิน้องเฮ้ยไอ้หนุ่มลองต่อยพี่หน่อยดิ ลองต่อยพี่หน่อยดิน้อง
อะไรนะพี่
ลองต่อยพี่หน่อยดิ
ต่อยเหรอ
เออ thank you thank you
ทำไมอะพี่
เด็กเดินเนี่ย
เอ้า
<laughs>
นะครับพี่บอส
สวัสดีครับ ไม่รู้ว่ามีคนเรียกพี่
งอมว่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
เสีย เสียอีกละแม่งเอ้ยผมโดนคู่เดิมเลย
อ๋อ ใช่เหรอ
เออผมถือฝัดใช่ป่ะผมถือ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ผมเจอฝัดเอ็ดอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่คุยธุระครับฮัลโหลครับฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
กูมาล้างแค้นเดิมพันกับกูว่ามึงอะ แก๊งมึง
เฮ้ย
อะ
เอาจริงเหรอ
ไอ้น้องเอาปะต่อยปะ
ต่อยอะจะต่อยเหรอ
วีละแสน
วินละแสนมีตังค์จ่ายเปล่ามีตังค์จ่ายเปล่า
เอาปะ มีเอาปะกล้าปะมึงอะ
มีแค่มีเท่าไหร่ดีวะมีเท่าไหร่ดีวะ
มึงไม่กล้าหรอก
กล้ากล้ามีเท่าไหร่
เอาวีละแสนเอาไหม
เอาวินเท่าไหร่วินละแสนใช่ป่ะ
นัดมาเลยนัดมาเลยตรงไหนนัดมาเลยตรงไหนนัดมาเลยตรงไหน
เออผมเห็นคุณแล้วนะถือโทรศัพท์ไม่ต้องปลอมหรอกผมเห็น ผมจำคุณได้ใช่ป่ะคุณหัวฟู
<laughs> กูคุยตรงนี้ไง
เอาเงียบทำไมอ่ะคุณอย่าช็อตดิ ผมเห็นก็เนี่ยก็อยู่กันแค่เนี้ยจะเออเปิดกงเปิดกล่องทำไมเรา
<laughs>
มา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  ว่าไงคุณหึ
เอาปะ
เอาดิมาดิ คุณมีตังค์จ่ายหรือเปล่า
มี
มีเท่าไหร่
เอาไหมล่ะไปหาตังค์มาไงที่หายไปอ่ะ
เฮ้ยคุณไปหาตังค์เหรอคุณมีเท่าไหร่
ที่แสนหนึ่ง
คุณจะเล่นกี่วิ
เอาวินเดียวก็ได้วัดกันไปเลยเอาเงินไว้กลางผู้หญิงอะหรือว่ากลางตำรวจก็ได้นะ เนี่ยเขาเป็นตำรวจปะเนี่ยเขาเป็นตำรวจปะเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยไม่ต้องกลางหรอก ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องกลางหรอกผมแมนแมนอยู่แล้วคุณแมนพอเปล่า
เอามาสิมาตรงไหนนัดมาเลย
พี่
อันนี้จะหาว่าผมโกงวะเนี่ย
กลัวเปล่าวะ
ไม่กลัวไม่กลัว ตรงไหนอะตรงไหนดีอะคุณอยากได้ตรงไหนคุณเลือกเลย
เอาวันนี้ก็ได้มาวันนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้
โอ้ผมก็คิดว่ามีอะไร
มันบิดไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวมันบิดได้ มันบิดได้ใช่ปะ
บิดได้ครับบิดได้
มึงจะบิดอะดิทั้งนั้นอะ
บิดได้ไม่เกิน300,000บิดได้ ผมไม่บิดหรอกโอ้ยตังค์ผมเหลือ เยอะแยะไปหมดแก๊งผมไม่ใช่แก๊งเด็กนะหน่อย
จริงครับจริงจริง
เขาจะบิดปะคุณว่าเขาจะบิดผมปะ
ไม่บิดครับไม่บิดครับเศษเงินลุงผมเลยอ่ะ
ไม่บิดพี่ไม่บิด เศษเงินเลยอ่ะเศษเงินลุงผมเลยเนี่ย
เอาคุณมั่นใจแค่ไหน
ไม่ใส่เกราะนะไม่ใส่เกราะนะ
อ่ะนี่ไหม ไม่มีปัดเนี่ยไม่ปัดเกาะอยู่แล้วเนี่ยเอาออกหมดเลย นะ
ไหนให้เพื่อนลองแทงสิให้เพื่อนลองเอามีดแทงสิ
อ่ะมีมีดไหมอ่ะแทงมา
ไม่มีลุง
ไม่มีพี่มีแต่หมัดครับ
ไม่มีมีแต่ถังน้ำมันนะพี่
หมัดต่อยได้ไหมพี่
พี่ลุงผมแฟร์ๆอยู่แล้วพี่
อันนี้คุณออกทรงกลัวปะเนี่ย
ไม่ได้กลัวครับแต่ว่ามันโดนเหลี่ยมมาไงผมโดนไอ้แก๊งสีดำเสียวๆมันบิดมาไง
อุ้ยใช่หรอ เกินไป
ใช่ผมก็ไปเป็นนักมวยต่อยมาเลยละแต่ว่าผมโดนบิดไงผมโดนบิดมาบ่อยไง
อุ้ย คุณ
โดนเหลี่ยม
นักมวย K1 ปะเนี่ย
โดนเหลี่ยมมาเยอะด้วย
นักมวย K1 ปะเนี่ย
วันแชมเปี้ยนชิพหรือเปล่าพี่
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ยรถพ่วงจิตมุ่นงานหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เอาไหมครับสรุปเอาไหม
เอาผมมาเอาอยู่แล้วคุณเอาหรือเปล่าแค่นั้นเองแค่แสนเดียวเอ่ง
นี่พี่ชายจะต่อยกัน กี แสนนะพี่
100,000ครับ100,000
อุ้ยแสนหนึ่งโอ้โหลุงผมแบบผลไม่ร่วงเลยพี่พี่จัดเลยพี่วัดกันไปเลยพี่
โอ้ยแค่แสนเดียวเอง แต่ถ้าคุณมีความแค้นก็นี่ไงเดี๋ยวเคลียร์แผลเลย
ใช่ใช่
ผมชิลอยู่แล้ว
คุณไปทำน้องผมได้ไงที่มันให้เกาะผมมา
โอ้ย
คุณไปเรียกมันมาคุณเรียกมันมาคุณเรียกมันมาคุณเรียกมันมา
ผมบอกตรงๆอ่า คุณฟังนะคุณฟังนะผมบอกตรงนะผมอารมณ์อร่วยเยอะแล้วผมไม่ไปเอาเรื่องแก๊งเขาก็ดีแค่ไหนแล้ว ผมปล่อยผ่านให้เนี่ยคือดีสุดๆแล้วผมใจดีสุดแล้ว
งั้นคุณเรียกมันมางั้นคุณเรียกมันมาไม่ได้แบบจบไง
ผมก็ไม่มีเบอร์มัน
ละ มันอยู่แก๊งอะไรผมไม่รู้ไง
มันอยู่แก๊งอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจำได้ว่าอะไรฟูลซิสเต็มหรือเปล่า
ลองเรียกมาดูครับไอ้เด็กคนนั้นอ่ะมันได้จบไงระหว่างเรื่องสามเราเนี่ยอ่ะ
อุ้ย
ไป
กับคุณนะผมไม่ติดใจอะไรหรอกแต่แกไก่เด็กนั่น
พี่เลขอะไรพี่
เอาไว้ก่อน
เรียกมันมาเรียกมันมาเขาเรียกมันมาเรียกมันมา
ผมไม่รู้ว่า
เลขอะไรผ้าเลขอะไร
ผมไม่รู้จักมันคนนั้นอ่ะ
เรียกแก๊งเขาไงครับเรียกแก๊งเขาไงฟูลซิสเต็มอ่ะ
เลข
คุณเรียกเลยผมไม่อยากเรียกเดี๋ยวเขากระโตกกระตากมาทั้งแก๊งทำไงอ่ะ
เขาเป็นไอ้นี่ไง ผมไม่มีเบอร์ไง อะไรนะครับ
ผมเรียกไปเขากระโตกกระตากมาทั้งแก๊งทำไง
ผมไม่รู้ชื่อเขาไงคุณอาจจะอยู่ที่นี่คุณอาจจะรู้ชื่อเขาไง
อ๋อผมไม่รู้จักเขาคนนั้นอ่ะ แต่เรียกได้ครับมาผมเรียกให้ก็ได้ฟูลซิสเต็มใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วแก๊งดำๆนี่ทำไมมันชอบบิดอ่ะมันชอบแบบทำทรงแบบเหลี่ยมใส่อ่ะมันคือใครอ่ะ
แก๊งไหนอ่ะ
แก๊งสีดำๆอ่ะมันโดนผมต่อยแบบ
มันมีหลายแก๊งอยู่นะ ตอนนี้สีดำน่าจะมีสองนะคุณต้องชี้ให้ดีอะ เพราะว่า มันไม่ตอนนี้มันไม่ได้มีหนึ่งอ่ะมันมีสอง
มันปัดก่อใส่ผมอ่ะ
อ่าเนี่ยเขาให้เบอร์
พี่ชายโดนบิดมาเหรอพี่
ใช่ครับขนาดวินละหมื่นมันยังบิดเลยทุเรศ
เอาดีพี่
โอ้สำหรับผมชิลอยู่แล้วแสนหนึ่งเสร็จตังค์
นี่ <laughs> เดี๋ยวมึงก็รู้
หรอครับ
เดี๋ยวมึงก็รู้ไอสัตว์เดี๋ยวมึงก็รู้
ฟูลซิสเต็มหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวมึงก็รู้
คือวันนั้นน่ะที่พี่มีประเด็นกับคนในแก๊งเราอ่ะพี่จำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรลองดักแชทให้หน่อยได้ไหม อ่าไม่คือคนที่เขาจะเคลียร์แผลอ่ะ เขามาด้วยเนี่ยตอนเนี้ย ก็คือมันเป็นปัญหามันไม่ใช่ปัญหาของแก๊งอ่ะมันเป็นปัญหาของเขากับพี่เนี่ย เรียกเขามาให้หน่อย
<laughs>
อ่าไม่ดักแชทให้หน่อยดักแชทให้หน่อยคนนั้นนะพี่ไม่รู้ชื่ออะไร ที่หน้าตู้ใช่ใช่ที่มีปัญหากับพี่หน้าตู้อ่ะบอกว่าคนที่มีปัญหากับก๊อตหน้าตู้อ่ะ
แหลมแหลมอ่ะแหลมแหลมหน่อยครับตัวแหลมแหลมอ่ะ
อ่าใช่ครับปัญหาส่วนตัวพี่ไม่เอาเข้าแก๊งเราอยู่แล้วโอเค เรียกให้พี่หน่อยเรียกให้พี่หน่อย อ่ะเรียกให้แล้ว
ผมไม่อยากโชว์นะแต่ว่าผม
อ่ะเดี๋ยวหาว่าผมไม่แฟร์เอาเกาะ
เดี๋ยวคุณจะหาผมบิดไงเดี๋ยวผมพาให้ดูอะไรมาดูอะไรมาดูอะไรนี่มาดูอะไรนี่
ไม่เดี๋ยวคุณหาว่าผมไม่แฟร์เอาเกาะไหมผมให้เกาะเอาว่า
อ่าได้ครับได้มาเลยมาเลย
เป่าอะไรเป่าอะไร
1380ครับ เดี๋ยวคุณจะหาผมบิดไงเดี๋ยวผมโชว์ของให้ดูหน่อยไงคุณเดินตามมานี่เดินตามมานี่ผมโชว์ของให้ดู
เฮ้ยผมไม่กลัวคนบิดอยู่แล้ว
<laughs> นี่น้อง อ้าวมันไม่เดินตามไว้เด็กเดิน
ดีนะ
เดี๋ยวกูดับเครื่องก่อนเดี๋ยวกูดับเครื่องโชว์เดี๋ยวไม่เดี๋ยวกูขับขึ้นไปโชว์เลย อ่ะ เฮ้ยมันเหินได้นี่หว่าใช่ป่ะข้างล่างอ่ะ โดนแบนเหรอวะโดนแบนปะ
แจ็คกี้9 ฮาร์ดครับ
ใจเย็นครับพี่ชายรถผมครับพี่
<laughs> โอ้ยเฮียเข้าไม่ได้ไม่เข้าเดี๋ยวกูไม่ค่อยรู้กฎด้วยที่เนี่ยไอสัตว์ไม่เอาดีกว่าวะ
เป็นไงพี่ชายกล้ามเนื้อพี่พร้อมยังนี่
รอมาครับเดี๋ยวรอมาก่อน
นี่คุณไปฟาร์มได้ตีแปดมาเลยเหรอ เอาเรื่องกันนะเนี่ย
ผมไปต่อยมาครับ
อุ้ย ต่อยกินรถเลยเหรอเกินไป
ได้ครับ เขาเดิมพันไงผมว่าไม่มีอะไรจะเสีย
คุณ อุ้ยทำไมคุณสุดเกินอ่ะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
คุณชื่ออะไรเนี่ย
มอร์แกนครับมอร์แกน
หมอแกน
ใช่ครับ
ติดสำนักไหนเนี่ย
ไม่มีครับผมต่อยไปเรื่อยครับข้างถนน
อุ้ย
ไฟขับ
นักต่อยข้างถนนเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ สายชิงเงินรางวัลป่ะนี่
ใช่ครับ
พร้อมแล้วบอกแล้วกันผมนั่ง
นักล่ารางวัลครับ
รอเลยพร้อมแล้วบอก ฮัลโหล เออเจอเปล่า กำลังมาใช่ไหมโอเคเรเบลบนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ดราม่าที่อะไรดราม่าเรื่องอะไรวะ กูเล่นเปิด stream ขนาดนี้ยังดราม่าเหรอถ้ากูปิด stream เล่นอะเนี่ยค่อยดราม่าได้อยู่
เอ้า ทำไมผมลุกไม่ได้อ่ะ
ดราม่าเรื่องอะไรวะ
บักหรือเปล่าต้องให้คนถีบแล้วอะ
ใช่ปะ งงเหมือนกันนะ จะไปดราม่าเรื่องอะไรวะถ้ากูปิด stream แล้วแอบเล่นแบบแอบมาเล่นเอาของเอาอะไรที่อย่างเงี้ย
วันนี้เหรอก็บวกเยอะอยู่ อ๋อ N8 เหรอ
แหม
เอาไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
มองให้เป็นเล่นเวลาว่ามึงอะเป็นคนพิมพ์ว่าเดี๋ยวดราม่าไอสัตว์มึงอะเดี๋ยวกูเคกแม่งเลย
ยังคุยไม่ได้
เฮีย กลับคำชิบหาย
ก็ ถ้าเขาอยากเคลียร์ก็ต้องต่อยมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีแล้วนี่ตรง ฮัลโหลครับ นี่ครับอยู่ขวามือวิ่งตรงมาอยู่ขวามือเลย อ่า ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับ
อะไรน้องปัญหาเราอะจำได้ปะ
ครับพี่
เดี๋ยวพี่จัดให้น้องเดี๋ยวไม่ต้องกลัวไป
น่ะคนนั้นเขาอยากคุยด้วยเนี่ยคนเนี้ยคนผิวแทน
ครับคนไหนครับพี่
เนี่ยคนเนี้ยเขาอยากคุยด้วยเนี่ย
เองใช่ที่คุยกับพี่วันนั้นปะวะน้อง
ใช่ครับพี่ผมไปเปลี่ยนลุคมา
ทำไม <laughs> เปลี่ยนทำไม
อ่าพอดีผมได้รับคำสั่งจากเบื้องบนครับพี่
<laughs>
ครับพี่เอออันนี้เราจะคุยอะไรกันเหรอครับ
เอาคุณ พูดมาเลย
เดี๋ยวพี่จะเคลียร์ให้น้องเดี๋ยวเรื่องนี้ได้จบไงเองได้ไม่ต้องมีประเด็นกับใครไงน้องชายโอเคปะ
แต่พี่ก๊อตเขาบอกว่าที่พี่บอกในสายผมว่าพี่ไม่มีอะไรกับผมนี่เคยไม่มีเหรอครับพี่ คือเราไม่ได้มีอะไรกันใช่ไหมครับ
หมายถึงพี่เหรอ
ใช่ครับพี่
เฮ้ยพี่อ่ะชิลอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากเคลียร์เนี่ยพี่ไม่ให้เข้าเรื่องเข้าแก๊งก็ได้เนี่ยเคลียร์ตรงนี้เลยก็ได้จบจบ แล้วไม่ค้างคากันเคลียร์ไหม
โอเคครับ
เองเดิมพันปะน้องพี่วางเดิมพัน 100,000อะ
ตอนนี้ ตอนนี้พี่จะพี่ต้องไอตอนนี้ผมขอถามหน่อยว่าพี่จะเคลียร์ยังไงดีกว่าครับ
นี่ไงเนี่ย
พี่จะต่อยจนกว่ามันจะตายอะ
ตามที่ มอร์แกนพูดเลย
คือต่อยผมจนกว่าผมจะตุยเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ต่อยมันอะไอเนี่ยต่อยก๊อตได้เนี่ย
อ๋อ
<laughs>
คือให้ผมต่อยหรือใครต่อยพี่
กูต่อยเอง เห็นป่ะน้อง
อ่าก็อ่าผมสวยไหมนี่
ไม่สวยสวยเรื่องอะไรอะ
ไม่สวยเรื่องนี้ไม่เข้าแก๊งเรื่องนี้เรื่องส่วนตัว
เองมานี่ดิน้องเองมานี่ดิ
ชิล
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่
<laughs> มึงกลัวเฮียอะไรมันวะน้องไอ้เฮียมันกระจอกจะตายโอ้
ครับ ผมงงอยู่ไงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็คืองงว่ะพี่จะต่อยมันเหรอเอ้ยพี่จะต่อยเขาเหรอ
เออ เออมึงกลัวเฮียอะไรมันวะน้องกูถามจริงไอ้เฮียเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย
ผมมีตังค์อยู่20,000นะผมเดินไม่ได้อ่ะ
โอ้ มึงทำเฮียอะไรหมดวะตังค์มึงอะ
ผมเอาไปหมดแล้วครับกับปัญหาชีวิต
มึงเปลี่ยนไปนะมึงเปลี่ยนไปนะมึงไม่เจอพี่ก็ไม่กี่วันมึงเปลี่ยนไปนะ
ไม่เป็นไรพี่ผมแต่อย่างน้อยผมก็ยังมีหมวกใบนี้อยู่นะครับ
<laughs> มึงติ่มจังวะน้องมึงลองต่อยกูดิลองต่อยกูดิ
ครับ ผมต่อยแล้ว
เออน้องเดี๋ยวพี่จัดให้100,000
แล้วเราจะไปวอร์โซนไหนอะครับพี่
ในตรงนี้เลยตรงนี้เลยเดี๋ยวโซนเนี่ย100,000เดี๋ยวกูวางกลางเลยเอาน้องเดี๋ยวกูวางกลาง
พี่เอา bandage ไหมเผื่อลดเลือดลด
ไม่เอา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 กูต่อเลือดให้มันด้วย
นะครับ
บอกมาเลย
ถ้าต่อยตรงนี้ก็คือจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่เขาอยากเคลียร์ก็ให้เขาเคลียร์เลยนี่ตรงนี้เลย
ก็คือ อ๋ออ๋อเหมือนเรียกผมมาเป็นกรรมการเหรอครับ
ถามมอร์แกนเลยครับถามเนี่ยคุณมอร์แกน
งงอ่ะ
เอาไหมครับเอาแบบ
เนี่ยเขาจะเอาไง
วางกลางหน่อยไหม
วางกลางคือไงอ่ะ
จะได้แบบจะได้ไม่ต้องมีใครบิดไงครับ
โอ้ยผมว่าไม่บิดอยู่แล้วคุณอะวางไปเลย ส่วนตัวผมไม่มีบิดอยู่แล้ว
ชัวร์ป่ะครับ ชัวร์นะนี่คุณรับประกันไหมครับแก๊งแดงเนี่ย
ชัวร์ครับชัวร์
รับประกันอยู่แล้วครับ
ถ้าเขาบิดนี่ผมด่าแก๊งคุณว่าขยะได้ไหมครับ
แล้วถ้าไม่บิดอะครับแล้วถ้าพี่แพ้อะ
ถ้าไม่แพ้อะครับแล้วถ้าผมไม่แพ้
นี่ผมก็ไม่รู้นะ
เอาแค่ว่าบิดไม่บิดก็พอเรื่องแพ้ชนะเอาไว้ทีหลังดีกว่า
เอาแค่ว่าบิดไม่บิดดีกว่าพี่
อันนี้เขาไม่บิดชัวร์นะคุณแก๊งชื่อ
เออเอาเรื่องบิดไม่บิดก็พอ
ว่า
อะไรนะครับ
ไม่ชัวร์
พี่แสนหนึ่งมันแค่เศษตังค์เขาเลยอะพี่
โอ้มาเลยครับถ้างั้นมาเลยผมอยากโดนพอดีเลยเอาตรงไหนครับตรง
จริงครับ
อุ้ย
ไหนแบบเอาตรงไหนคุณตรงไหนคุณตรงไหนคุณที่คิดว่าคุณแบบโอเคอะ
เอาคุณเลือกเลยครับลานกว้างๆเนี่ยที่คุณถนัดอะมาเลย
นี่ข้างล่างตรงนี้ไหมครับพี่นี่
มวยกงไหมล่ะพี่ กง
ลานกว้างๆอะครับข้างล่างข้างล่างเหรอหรือว่าตรงไหนตรงนั้นข้างล่างเป็นคนไอ้นี่ไงรถมันจะขับเยอะไง
เออแล้วแต่คุณเลือกอ่ะผมไงก็ได้อยู่แล้วเนี่ย ผมนี่พร้อมเสมอเลย
มาเลยครับมาเลยเอา
รอคุณสนองเนี่ย
ข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็ได้กว้างๆข้างล่างเดี๋ยวมา
มาเร็ว มามา
พร้อมแล้วพร้อมแล้วบอกนะครับ
ตรงนี้มีใครได้ยินเสียง
ผมใส่ก่อนนะคุณใส่ก่อนหรือเปล่าครับ ใส่ก่อนเลยก็ได้ครับใส่ก่อนเลยก็ได้ครับใส่ก่อนเลยก็ได้ผมก็ใส่แล้วเหมือนกัน ไม่มีปั๊มยาไม่มีอะไรนะครับไม่มีปั๊มยาไม่มีอะไรนะครับ <laughs> โดนกูแน่ น้องมึงดูพี่ไว้น้องมึงดูพี่ไว้
มึงเราไหวมึงเราไหว
รอนะครับคนต่อยกันนะครับออกจากพื้นที่หน่อยครับ
ยังเลยครับ
<laughs> ก็โดดหนีอย่างเดียวเลยเฮีย
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตบพวกเด็กกระโปรงไว้พวกมันงำมัดและพวกกูคนจะโหดและพวกกูซัด
<laughs>
like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะพวกมันก็จอพวกมึงมันมาไม่ได้
โดนดี ไง
มาดูโคจะพงไอ้ซายมันฟลาวฟลาวฟลาวแต่พวกมึงไอ้ซายมันโคจะ slow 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 โตเป็นควายไอ้ซายมึงอย่าไม่เลิกโชว์งอใส่แล้วก็ใส่นะสติมึงอย่ามาโชว์บิเชียวมาเวซันมึงกล้าดิ เอาจริงๆไอ้สัตว์กูว่ามึงน่าฮี
ไม่เป็นไรกันวะ
พอไม่ได้สอนไอ้สัตว์อย่าบ้าดิสกิลมึงอย่าไปพลาดไอ้สัตว์อย่าลองดิ
มาดิ มึงต่อยกูเป็นวันอะเอาง่าย
กูเหนือกว่ามึงทุกอย่างไม่เชื่อมึงลองดูดิไม่ว่าจะวัดอะไรสัตว์พวกมึงแค่พอมีมันกูโคตรแพงกูเลยไม่ต่อยพวกมึงฟรีแต่น้ำมึงโคตรตัวมึงควรจะคู่กับโซนตีพวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตบพวกเด็กกระโปรงไว้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด
ปั๊มยาวเหรอ
like that ฟังพวกเด็กกระจอกแล้วกู slap your back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จอพวกมึงมันมาไม่ได้
มึงโดนหนีกูอย่างเดียวเลยว่ะไอ้เหี้ย <laughs> มาดิเหี้ยมาดิสัตว์มาดิเหี้ยมาดิเหี้ย ไปปั๊มยาหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
ขอไฟก่อนครับ
ให้มันจบไปแล้วน้อง ที่หลังมึงอย่าห้าวเลยปะ
When the first info แต่พวกกู got my hat I don't wanna say
เรียกหมอเลยครับ
พี่มี AED ไหมเนี่ย
อะไรป่ะน้องชายมึงอย่าห้าวไว้ที่หลังอะกูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยมึงใหญ่แค่ไหนมึงก็เลยก็หมัดกูอะไอ้น้อง ต่อยชิวๆไม่คิดอะไรน้องน้องชายพี่โอเคปะกูแค่แค้นมึงละ
โอเคครับพี่ชาย
มันไม่ไหวหรอกน้องชาย
ขอบคุณพี่มากเลยครับ พี่หัวฟู
แล้วพี่ว่า อับดุลเลาะห์
ไม่เป็นไรรอเรียกหมอเลยรอเรียกหมอเลย
มีปั๊มยาหน่อย หรือว่าเลือดพี่แบบจะหมดละ คุ้มแล้วไอ้เหี้ย100,000ชิวๆไว้น้องให้มันจบไปเหี้ย พี่ไม่อยากมีปัญหาให้เองไง อะไรปะ
ขอบคุณครับพี่
พี่มอร์แกนก็ตึงเกิน
อะไรนะ
พี่ชิวจัดอะพี่ต่อยเหมือนต่อยนุ่นอะเหมือนพี่ซ้อมต่อยที่ค่ายพี่อะ เวลาพี่ต่อยมันอะเหมือนพี่ซ้อมใส่กระสอบทรายอะน้อง โคตรชิว
พี่ต่อยชนะนี่มีส่วนแบ่ง
ฮะ <laughs> ก็มึงแปลกๆแล้วมึงค่ายไหนกันเนี่ยไอ้มึงคนที่ไหนเนี่ยมึงอยู่ดีมึงก็เป็นพวกมาอยู่ดีมึงก็เป็นพวกกูเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ผมไม่มีพวกพี่ ผมไม่มีพวกพี่ชายแต่ง
สักหมื่นได้ไหมพี่
เดี๋ยวเรามาจ่ายพี่ก่อนมันจะบิดหรือเปล่าพี่รอดูมันอยู่ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มันชอบบิดไงพี่โดนบิดมาเยอะละชีวิตมีเนี่ย เอาจริงด้วย
มันผมเหมือนผมจะมีเบอร์แก๊งเขาอยู่ครับพี่
ความจริงผมก็เชียร์พี่อยู่แล้วผมเห็นทรงพี่ดีอยู่แล้วไง ผมทั้งกล้ามโต
เหมือนไอ้เหี้ยเสื้อแดงมันอยากจะเอากับกูอะเอาง่ายๆมึงบอกมันเอาอีกก็ได้นะอีกวินแสนนึงอะได้นะไอ้เหี้ยเสื้อแดงอะไอ้เหี้ยแฟนทอมอะ
ได้ให้ผมไปติดต่อให้ไหมพี่
เออเอาปะมันถามมันเอาปะ
20,000ได้ไหมพี่
ถ้ากูชนะมาดิ
ดีครับต๊อบ
สวัสดีครับ
เขาบอกเขาต่อยได้พี่แต่เขาไม่มีตังค์อะ
โอ้ยเหี้ยไม่ค่อยอยากคุยพวกจนๆอ่ะมึงบอกมาดิพวกจนๆกูไม่อยากคุยด้วยอ่ะมึงบอกมัน <laughs>
พี่เขาบอกว่าได้ยินแล้วพี่เขาบอกว่าได้ยินแล้วได้ยิน
ดีแล้วน้อง พวกจนๆพี่ไม่ค่อยอยากเสวนาด้วยว่ะพี่แบบเหม็นนะเหม็นกลิ่นคนจนอ่ะ <laughs> กู
เขาบอกว่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วเหม็นคือคนจนอะไรไม่รู้
<laughs>
แต่หมัดพี่โหดจริงเนาะพี่เนาะ
พี่ไม่งั้นพี่ไม่ได้C8มาหรอกน้องเอาจริงปะ
โอ้โห
ไอ้มันมีคนที่ไอ้มันมีแก๊งหนึ่งแม่งบิดพี่ไปเว้ยรอบหนึ่งอ่ะมัน
แก๊งไหนพี่
แก๊งผู้หญิงหัวเขียวเขียวอ่อนอ่ะ
หัวเขียวอ่อน
เออเขาบอกเขาเป็นแบบมาพูดเน่อๆหน่อยอ่ะน้องเน่อๆเดี๋ยวบอกว่ามาจากอเมริกาพูดเน่อๆอยู่ปะวะเอ็งลองหาให้พี่ดิ
ผู้หญิงหัวเขียว
หัวเขียวสีอ่อนอ่ะ
หัวเขียวสีอ่อนแก๊ง พูดหนึ่งหนึ่ง
ผมเปีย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 สองข้างยาว
ผมเปียสองข้างยาวๆ แต่ผมโพสต์หาให้เลยครับพี่
ๆอะไรน้องชาย แล้วเขาจะตอบปะวะ
รับข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ผมโพสต์ให้แล้วครับพี่
กระเป๋าอะไรครับ
โอเค
กระเป๋า755ครับ
ผมเปียกเฮียอะไรผมเปียน้องผมเปียกไอสัตว์
กระเป๋า 1135 ครับ
อ๋อโทษทีครับพี่พูด
ผมไปก
<laughs>
ไปหน่อย
ดตังค์แป๊บนะ
ได้ครับได้
เขาเป็นแก๊งไหมครับพี่
ครอบครัวเขาบอกพี่เป็นครอบครัว
อืม อย่างนี้ตามตัวไม่ยากพี่
เหรอ
ใช่เราต้องหาเขาตามแรง
แลนเหรอ งั้นเดี๋ยวรอรับเงินพวกเฮียนี่ก่อน
ใช่ครอบ
แล้วมันจบไปก่อนไหมน้อง
ผมพาพี่หาตามแลนเลย
ได้เอ้ยน้องเอารถอะไรมาวะน้องชายพี่ให้ full system มึงไม่กล้าแหลมเลยวะน้องผมมึงป๊อตจังวะไอ้เฮียมึงไม่ใช่น้องกูละถ้างั้นอ่ะไอ้เฮียมึงไม่ใช่น้องคนไอ้เฮียโคตรป๊อตอ่ะมึงทรงมึงอย่างป๊อตอ่ะ
จริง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  นั่นเห็นไหม พี่ ไม่พูดอ่ะพี่พี่ต้องห้ามป๊อตนะพี่เสียเมิร์ดแก๊งเต็มบบ
เออ
อะไรนะพี่ชายพูดกับผมเหรอเมื่อกี้
เออมึงป๊อตจังวะ
ขอโทษโทษพี่ผมกำลังดูอันนั้นอยู่ดูอันนั้นอยู่ครับ
ไม่พี่พี่เข้าใจไหมว่าแก๊งพี่เนี่ย full system ภาษาไทยมันย่อมาจากอะไร
อ่า เต็มระบบ
เต็มบบ ใช่แก๊งเต็มบบ
<laughs>
คือมันต้องใส่สุดอยู่แล้วเว้ยพี่ เราไม่มีไม่หนีไม่ถอย
ผมอยากให้เขาไปก่อนไงผมเนี่ยนั่นไงผมได้รับคำสั่งมาจากเบื้องบน
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปบอกเขาให้
เอออะไรเนี่ย
โอ้พี่นามสกุลฟ้าวันใหม่เหรอพี่
ใช่น้องทำไมวะ
ค่ายนี้มีแต่ดีพี่ ไม่บิดก็ล้ม
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงพี่
ไอ้นี่น่าจะไปกดตังค์ให้พี่วะเห็นปะน้องชายมันน่าจะไปกดตังค์ให้พี่วะ แล้วเองแบบเองไม่ได้ลิ้นสองแฉกใช่ปะล่ะน้องใช่ปะ
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยกูว่ามึงแปลกๆนะน้อง
ไม่มีครับพี่ ผมข้างไหนข้างนั้นอยู่แล้วพี่
มาสุดหล่อเป่าแรก
สรุป 1380
ผมว่าคนจริงอยู่แล้ว
ไอ้
ไม่มีโกงต่อตัวเดียวพอ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหัวชมพูนี่มันไม่ได้ลิ้นสองแฉกใช่ปะ
ไม่มีครับไม่มี
เป่าอะไรเป่าอะไร
1380
นี่ครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงจริงจริงไว้ยคนจริงคนจริงไอ้
เคลียร์นะ เคลียร์ เออผมคนจริงอยู่แล้วชิล
ไอ้ full system เลขอะไรวะน้องบอกพี่ดิ
เออผมกระเป๋า1154ครับ
เงินไก่อ่ะพี่เอาให้น้อง
ขอบโอ้ยขอ ห้าขอบคุณครับ
เออ
เงินพวกไก่อะไอ้
พี่
อันนี้อันนี้อันนี้เราเคลียร์อันนี้เราเคลียร์กันแล้วนะ
หัวชมพูเลขอะไร
เลขสาม
จบแล้วนะ
สี่สี่สามห้าพี่สี่สามห้า
อ๋อของหมายถึงของผมกับพี่ใช่ไหมแล้วก็ของพี่ชายผมด้วย
ใช่ใช่ใช่
พวกไก่แจ้อะพี่ไม่ค่อยอยาก
ใช่
โอ้ขอบคุณครับพี่อ๋อ
ต่อยด้วยแล้วพี่เป็นไก่ชนไงน้องพอดีพี่เป็นไก่ชนไง
เออ
พี่พร้อมชนทุกคนอ่ะ
ก็เห็นอยู่รู้มืออยู่ เกาะตัวเดียวพอ สาวหน้าพังหมดอ่ะ
เอ้ยไปพาพี่ไปแลนด์เดี๋ยวเราไอ้ฟูลซิสเต็มไป
ใช่ไหมหลานกอดตัวเดียวเพราะสาวหน้าพังกันเนี่ย
ได้ครับพี่
จริงครับจริง
เราไม่โกง
กูไม่โกงอยู่แล้วครับไอ้เหี้ยมึงโดนกูหมัดนำไอ้เหี้ยมึงจะร้องอะไรวะ
พี่ชายจะไปหาเติร์ดต่อหรือเปล่าพี่
อะไรไม่ได้กดครับน้อง
พี่
พี่
พี่ขึ้นมา
หาเติร์ดต่อไหมพี่
อะไรนะเดี๋ยวพี่ไปแลนด์ไงน้องเดี๋ยวพี่ไปหาทำลงทำเลยเอ้ยน้องน้องมึงขับรถจนจังวะไอ้เหี้ย
เอาแล้วพี่จะให้ผมไปคันไหน
มึงดูกูนี่มึงดูกูต่อยเนี่ยมึงดูกูต่อยมาจนกูรวยเนี่ย
พี่ผมไปด้วยได้ปะผมไปด้วยได้ปะเดี๋ยวผม
โอ้ย
มึงมีอาวุธปะล่ะ
ได้พี่
ไปช่วย
มึงก็แทงมันอุ้มไปอะ
ไปพี่ต่อยผมตายแล้วพี่ก็อุ้มผมไปเลย ผมไปเชียร์สักหน่อย
ไว้เจอกันนะสุดหล่อ ขึ้นแก๊งเมื่อไหร่บอกด้วยอ่ะรู้ป่ะ เดี๋ยวตามไปหา
ชิวครับชิวชิวผมไม่ขึ้นหรอกครับ
ไม่ถึงผมอะพี่
แก๊งอะ
อ๋อชิลชิล
จอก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 
โอ้โหใจเย็นพี่ชาย เฮียไม่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เฮียรัดอ่ะเดี๋ยวกูกระทืบไปให้ด้วยสัส
เออเดี๋ยวรอกูก่อนเดี๋ยวรอน้องกูก่อนไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
เฮีย เราก็มีอาวุธก็เถอะไอ้คุย
โดนกูต่อยเป็นหมาเลยไอ้เหี้ยเนี่ยกระจอกชิบหายไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเก่งกว่านี้ไอ้สัตว์
เฮีย ไม่ได้กลัวแม่งหรอกไอ้สัส
เออไอ้เหี้ยกระจอก